มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กุ้งพลอยเผย คลิปช่วยกันดูแลลูกสาวน้องวีจิกับหนุ่มศรราม หลังจากที่คุณพ่อหนุ่มศรรามลงคลิปกับลูกสาว แฟนๆก็เห็นที่มือของน้องวีจิ ที่มีผ้าพันอยู่ ต่างก็แห่เป็นห่วงกันนะคะ และขอให้น้องวีจิหายไวๆ ล่าสุดทางด้านคุณแม่อย่างกุ้งพลอยก็ได้ลงคลิปใน IG ระบุว่าขอบพระคุณนะคะ ที่อนุญาตให้นอนกอดลูก3คืน พร้อมช่วยดูแลลูกในวันที่ลูกป่วย เราช่วยกันทำให้ลูกมีความสุข หายป่วยเร็วกลับบ้านได้อย่างมีความสุขและปลอดภัย ขอบพระคุณมากๆนะคะ บุญรักษานะคะวีจิ วีจิฝากมาบอกกับทุกคนว่า ขอบพระคุณนะคะ พี่ๆทุกคน หนูหายแล้วนะคะ ซึ่งเป็นคลิปของคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันดูแลน้องวีจินะคะ และน้องวีจิเองก็อารมณ์ดีมากๆ ยิ้มร่าเริงสนุกสนาน ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาคุณพ่อคุณแม่ค่ะ หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ บอกว่าเป็นภาพที่ดีต่อใจมากๆค่ะ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ น้องวีจิดูมีความสุขมากค่ะ ดีแล้วค่ะ พ่อแม่ต้องทำเพื่อลูกนะคะ ไม่ใช่คนรักกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันได้ค่ะ เป็นพ่อเป็นแม่ทำหน้าที่ให้ลูก ไม่ขาดความอบอุ่นสู้ๆทั้งคู่นะคะ ขอให้กลับมาเป็นครอบครัวกันใหม่อีกครั้งนะคะ รักทั้งสองฝ่าย ดูแลอบอุ่นค่ะ มันเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับคุณแม่มากๆค่ะ ลูกคือความรักของคุณแม่และก็คุณพ่อ ภาพครอบครัวน่ารักที่สุดเลยค่ะ น้ำตาไหลเลย รอยยิ้มน้องวีจิมีความสุขมากๆค่ะ รับรู้ถึงความเป็นครอบครัวเลยค่ะ อบอุ่น วีจิเองคงรับรู้ถึงความรู้สึกนี้เช่นกัน และทั้งหมดคือภาพในคลิปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ